ไปอยู่ข้างบนเคฟทาวน์
เข้าไปลึกนี่ทำขึ้นมาอีกเพียบเลย
อืม
โอเค
ชั้นล่าง
<laughs> พี่ไม่เคยเห็นชั้นแบบนี้
ครับผมมันไม่ใช่ห้างไงลูก
ตรงนี้นะ
แต่น้องถ่ายดิ
มันก็ลงมา เดี๋ยวขอลองดูคีย์การ์ดอันนี้ ไปได้
ให้น้อง
ไปทางไหนครับ
อ่า
ลองมันเทสตรงไหนตรงนี้ไหม
ชั้น 7เหรอครับ
ชั้น 7กดดิได้ไหม ได้อยู่
ชั้นอื่นไม่ล็อก
เขาล็อกไว้ลูก
โอเค
ไป
นะ
สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง
ครับ
ไม่ว่ากับเพื่อนๆด้วยนะบ๊ายบาย
เอา อ่ะไปกดสิ
แม่ถ่ายเองได้ไหม
เอาได้ครับได้ครับ
แม่กดนะ
อ่า อ่ะน้องก็กดอ่ะ
อยากกด ออกมาแล้วโอเคส่งพี่ให้พี่เขาส่งแค่นี้ก็ได้ อ๋อ
แม่ให้หนูกดด้วยได้ไหม
ไปชั้นสี่
ครับผม
แม่คะ ให้หนูกดด้วยได้ไหมคะแม่ไม่ได้อะ
ได้ค่ะอ่ะ กดยังไงให้พี่ทำให้
ไม่ใช้กด ได้ไหม
เดี๋ยวพี่ทำให้อ่า
โอ้แล้วไม่เลย แม่หนูอยากกดนะ
เดี๋ยวหนูค่อยกดตอนออกนะกดสีเขียวนะสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวหนู กดตรงเปิดนะ
โอเค
อืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถึงแล้วเปิด
อ่าให้น้องกดหน่อยอ่ะโอเค
น้องกดไว้พี่เดินออกทีนี้โอเคครับ โอ้ยน้องเดี๋ยวนี้